น่าสนใจมากนะครับ บางคนก็ไปสร้าง Squid Game นะครับ Scratch เนี่ยถ้าใครถ้าใคร ไม่มีโปรแกรมก็สามารถใช้บนออนไลน์ได้นะ เช่นอย่างเราก็สามารถ นะไปพิมพ์ในช่อง Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Scratch นะครับมันก็จะปรากฏ Scratch ออนไลน์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวครูจะ ออก เดี๋ยวครูจะให้เราพิมพ์ ถ้าใคร ไม่มีโปรแกรมนะครับแล้วก็มี มีคอมพิวเตอร์ที่บ้านนะครับแล้วก็เราก็ไป สามารถใช้ Scratch ออนไลน์ได้โดยการพิมพ์ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Scratch อ่ามันก็จะ เป็นเข้าสู่ Scratch ออนไลน์นะครับแล้วก็เราก็คลิก อ่านะครับ ใครที่ อ่าใช้ ก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับก็ก็ไม่ยากนะครับลงทะเบียน นะครับก็ไป ที่ลงทะเบียนได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ครูออกจากระบบก่อนนะอ่า เนี่ยเข้าร่วม Scratch นะครับอ่าเราก็ตั้งชื่อ ของเราเอง นะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านเอง นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะให้ใส่อีเมลอะไรต่างๆเราก็ต้องมี อ่าอีเมล ครับอ่าเดี๋ยวครู ใส่ลองใส่ดูนะ ว่าครูใส่ชื่อ ภาษาไทยก็ได้สุดนะ ลองใส่เลือกชื่อลูกครูรหัสผ่าน ใส่ง่ายๆก่อน ครับ ดูว่าผ่านไหม อ่าเขาบอกว่า user can only use letter number and อ้าวบอกว่าชื่อสั้นเกินไป แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยต้องหกตัวเกิน หกตัวขึ้นไปด้วยนะครับฉะนั้น ก็ให้เราตั้งชื่อให้อย่าให้ อย่าให้สั้นไปนะครับ อ่า ดูนะ โอ้ตั้ง นะครับ อ่าแล้วก็เราก็ตั้งชื่อรหัส อ่าตั้งรหัสผ่านอย่างน้อยหกตัวนะครับอย่างน้อยหกตัว แล้วก็คลิกต่อไปก็ทำตามคำแนะนำของ Scratch เลยนะครับใส่อีเมลอะไรต่างๆ ต่อไป อ่า นี่บอกว่ามีมีคนใช้แล้ว อ่า ถ้าไปซ้ำกับ อ่า กับคนที่มีแล้วเนี่ย เราก็ต้องตั้ง เดี๋ยวให้ซ้ำกัน อาจจะเป็น อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อท้ายก็ได้ อ่า เสร็จแล้วก็ต่อไป อ่า จากนั้น select country คืออะไรครับ select country
ประเทศไหมคะ
อ่า เลือกประเทศเก่งมาก เราก็เลือกประเทศไทยนะครับ ใครที่อยาก มี Scratch ออนไลน์ Thailand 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 อยู่ไหนนะ Thailand อ่าเนี่ย Thailand แล้วก็ต่อไป อ่า วันเดือนปีเกิด อ่าเดือนปีเกิด อ่า ก็ใส่ไปนะครับ อ่า แล้วก็ระบุ เพศนะครับ What your email อ่า ตรงนี้แหละอีเมล ทุกคนมี อ่า มีอีเมลหรือยัง ใครไม่ อีเมล อ่า มีแล้ว เดี๋ยว อ่า ครูฟาริก
มีแล้วค่ะ มีแล้ว
นะครับ อ่า เวลาเปิด onsite เนี่ย ครูจะแจกอีเมลให้พวกเราทุกคน นะ ก็ ก็คงอินชาอัลลอฮ์ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงเป็น เริ่มปีใหม่นี้หลังจากปีใหม่นะครับ เดี๋ยวครูจะ แจกอีเมล เป็นอีเมลซ้ำของโรงเรียนนะครับใครที่ไม่มีอีเมลก็สามารถใช้อีเมลนี้ได้ นะครับใครที่ยังไม่สมัครอีเมลก็ครูก็จะแจก
ลงไปแล้ว
อ่ายินดีต้อนรับเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแค่นี้เองนะครับที่สำคัญ ต้องมีอีเมลด้วยนะครับ เริ่มต้นใช้งาน อ่าก็จะมี ใน Scratch ออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวอย่าง ที่เขาแชร์ เราสามารถแชร์ วิธีการใช้ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่ารูปแบบอื่นๆนะครับ ในนี้เขาก็จะมี ให้เราได้เลือกนะครับ แต่มันก็จะยากก็จะหาเกมง่ายๆ เราก็สามารถค้นหาได้นะครับ เกมง่ายๆ ลองเสิร์ชภาษาไทยดู เกมง่ายๆอ่าไม่มีอ่าต้องเสิร์ชเป็นภาษาอังกฤษ e กดยังไงแล้ว easy อย่างนี้นะ e
เอ อี เอ วาย
อีซี่
e a
แซดไหมคะครู
เอส วาย
s y s y easy game อ่าถูกไหม อ่าเห็นไหม easy game เยอะแยะเลย นะครับ ก็ดูเกมต่างๆอ่าลองดูเกมนี้สิ อ่าเรา เรา แล้วก็จะมีคำว่าดูด้านใน นะครับถ้าเราจะดูว่า มันมันเขียนยังไงเราก็คลิกที่คำว่าดูด้านใน โอ้นะครับนี่คือเกม เราก็สามารถคลิก อ่าต้องมีการขยับเมาส์นะครับ เนี่ย อ่าเนี่ยเขาลองเขาลอง
เขาตีลังกาคือ
อ่าไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ ลังกาแล้ว อ่าไม่รู้ว่าสมบูรณ์ไหมเกมของเขาที่แชร์นะอ่าถ้าเกมไหนที่สมบูรณ์เราก็สามารถ อ่าดูดูได้เลยนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวครูจะล็อกอิน อีเมลอ่าบัญชีอีกบัญชีหนึ่งของครูมันจะมีเกม Squid Game อยู่ อ่า Squid Game ครูฟาริด แล้วก็ดู อ่าใน Squid Game ดูด้านในอันนี้เขาแชร์ ให้ดูนะว่า Squid Game เนี่ยเขียนยังไงเนี่ย ก็จะมีตัวละคร ตัวละครรูปอะไรไม่รู้แล้วก็รูปยิงก็จะมีโครงสร้างของเกมเยอะแยะหมดเลยเนี่ยที่เขาเขียนโปรแกรม นะครับ อ่า อ่าลองรันสิปุ๊บ อ่าเหมือนกันไหม อ่ะโดนยิงเลย ใหม่นะอ่าลองคลิกตรงเขียว อ่า นี่ you win ชนะแล้วอ่านะครับสามารถเขียนเกมในระดับสูงได้นะครับ อ่าในเกม Scratch ที่ที่ที่เขาแชร์จะเห็นว่าอ่ามันก็ ถ้าเราเข้าใจหลักการเนี่ยมันก็ไม่ไม่ยากนะครับ อ่าลองดู ดูเกมอื่นอีกที่ง่ายๆ อ่านี่อันนี้ครูเขียนเองนิทานสั้นๆอ่าสั้นๆดูสิ ไม่มีเสียงนะ อ่าเป็นการสร้างนิทานคุยกันโต้ตอบแล้วก็มีการเดินไปแล้วก็มีการเปลี่ยนฉากหลัง อ่า
ยาตี้
อ่านะโอเคเราสนุกนะโปรแกรม Scratch สนุก
เก่งมากเลยอ่ะ
หายไหม มานี่เป็นโปรแกรมสั้นๆ อ่านะครับแต่ถ้าเราดูก็มันก็ยาวกันเป็นการรับคำสั่งสนุกนะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์ธันวาคมมกรานี้เราก็จะได้ลงมือ เรียนภาคปฏิบัติ อ่านี่คือบางส่วนมีเกมเยอะแยะถ้านักเรียนสนใจนะครับก็ลอง search เกม Scratch ง่ายๆนะครับ เกมเป่าลูก เกมยิงลูกโป่ง นะครับ ถ้าครูจะสอนในนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ อ่ามันขั้นสูงนิดนึงนะครับก็อาจจะยาก
นะครับแต่เราจะใช้
นะครับก็มีการสามารถวาด
เพื่อแล้วสำหรับ ต่างนะครับ
วาดวัตถุ
ใกล้เคียงกันอยู่นั่นแหละ
นะวาดวัตถุวาดลูกโป่ง
เรา
นะในใน Scratch เนี่ยก็จะมีเครื่องมือวาดเหมือนกับโปรแกรม Paint นะเพื่อที่เราจะวาดเครื่องมือ
แล้วก็มาเลือก outline ตรงนี้เลือกสีดำที่เราต้องการที่จะใช้สีครับ
มีเพลงลงมา
ขนาดครับจะใช้สักแปดก็แล้วกันครับ จากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับวาดวงกลมออกมาแบบนี้นะครับ
นะครับ
ให้เป้ายิงของเราเนี่ยนะครับอยู่เพราะสีม่วงสีเหลือง
อ่าขึ้นดูก่อนแป๊บนึง
จากนั้นนะครับจะทำการคลิกขวา duplicate สีม่วงออกมาเป็นลูกที่สอง และจะมาทำภาพตอนโดนยิงนะครับ โดยจะใช้ brush tool นะครับคลิกไปที่ brush แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ในที่นี้จะให้เป็นสีขาวนะครับก็ลาก saturation ซ้ายมือสุดตรงนี้ก็จะเป็นภาพโลกนี้ แล้วก็นะครับใช้ brush นี้ วาดภาพลักษณะว่าโดนยิง ยิงบนลูกโป่ง เมื่อยิงบนลูกโป่งแล้วเราก็จะคลิกขวา duplicate ลูกที่สามออกมาครับทีนี้เป็นภาพที่ลูกโป่งแตก แตกก็ใช้ยางลบนะครับ eraser ลบลูกโป่งออกไป ลบไปเลย ลบออกไปที่ที่เป็นสีเขียวไปเลยนะครับ ในการลบออกไปแบบนี้
เดี๋ยวเขาไปดูแล้วว่าโอเคไหม
เพราะว่ามันแตก แล้วแต่ว่ามันแตกไปยังไงนะครับแล้วก็ลบไป กระจายไปแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อได้ทั้งสามภาพแล้ว
อ่าโอเคนะเดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์
หลายๆท่านจะมาว่า รออีกแค่ศูนย์ โดนยิงก็
อ่าเนี่ยผลลัพธ์ของเกมเกมยิงลูกโป่ง นะครับ
ที่เหลือนะครับเราก็ไปทำ